สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Poppy Playtime ภาค1นะครับ เพราะภาค2มันเล่นไม่ได้ <coughs> ขอโทษนะครับที่ผมหายไปนาน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมใช่ไหมครับ แล้วผมก็ต้องอัดคลิปประมาณช่วงตอนเย็นแต่บางวันก็ไม่ได้อัดนะครับ ก็บางวันก็ทำการบ้าน นะครับ เพราะมันเปิดเทอมแล้วนะก็จะมาถ่ายโทษด้วยการเล่นเกม Poppy Playtime แล้วกันนะครับ เราไปเล่นกันเลย Play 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 วิเหมือนจริงเลย ของแท้หรือเปล่าเนี่ย ของแท้นะครับ โอ้ อะไรเนี่ย วิเหมือนอันนั้นเลยดิ คุณจะเลือกอะไรระหว่าง Poppy Playtime อย่างน่ารัก กับ เป็นตุ๊กตาที่ดูน่ารัก และพูดได้ ซึ่งคุณจะรับมันไหม รับหรือไม่รับแค่ตอบมาแค่นี้เอง ไม่ หรือไม่ ใช่หรือใช่ Poppy Playtime มุ้ยน่ารัก เมื่อกี้พูดภาษาอีสานเหรอ Poppy Playtime วิ <coughs> สามารถดึงแล้วก็พูดด้วย ดึงข้างหลังพูดได้ เราต้อง ขัดเท้าให้น้อง อุ๊ยน่ารักอะ่ะ ขัดเท้าให้น้องป๊อปปี้ อุ๊ยน่ารัก มีเสียงด้วย หวีผมให้น้อง ดอกป๊อปปี้ ทหารผ่านศึก โอ้ my god ช่างดีเหลือเกิน ตุ๊กตา Poppy Playtime ข้ามดีกว่า โรงงานผลิตตุ๊กตา โรงงาน Poppy Playtime เอาเป็นอะไรอ่ะ เอา อะไรกันเนี่ย Poppy Playtime งั้นหรือ เราต้องเล่น Poppy Playtime ของแท้นะ ทำไมเครื่องผมมันโหลดฟรีอ่ะ แต่เครื่องอื่นทำไมมันไม่โหลดฟรี <laughs> เครื่องบางเครื่องมันก็โหลดฟรี มีเทปด้วย อ่านเสร็จแล้ว พอแล้ว พวกเขายังไม่ได้อยู่ที่นี่ พวกเขา ยังอยู่ พวกเขายังไม่ได้ไปไหน พวกเขายังอยู่ที่นี่จาก Poppy Playtime ทำเสียงน่ากลัวทำไม เฮ้ย เร็วๆดิ มืดช้าเกินไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เร็วๆดิ เร็วๆดิ ฉันเอา ฟาดกระบาล ฮักกี้เลยนะ <laughs> นี่ไงเข้ามาแล้ว ก็อาจจะไม่เหมือนของแท้มากเท่าไหร่ โอเค มีเทปด้วยวิดีโอเทป อะไรเนี่ย อุ๊ย ห้องของเล่น อุ๊ย อะไรเนี่ย แดงเหลืองชมพู เขียวชมพูเหลืองแดงเหรอ หรือ ชมพูเขียวแดง ลองดูน่าจะใช่ เขียวชมพูเหลืองแดง เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ อะไรอะ ชมพูเหลืองแดง ชมพูเหลืองแดง มา ชมพูเหลืองแดง มา ชมพูเหลืองแดง หรือว่า เขียว ชมพูเหลืองแดง ถูกไหม อ้าว ถูก โอเค แต่ผมยังไม่ได้เล่นวิดีโอเทปเลย ไม่เล่นเลยกว่า วิน่ารัก ป๊อปปี้ โอเค Poppy Playtime กดได้อีกไหม ยังกดได้อีก โอเคมา เทปสีน้ำเงิน อะไรอ่ะ เปิดเทป โอ้ หน้าจอสีม่วงที่คุ้นเคย Poppy Playtime บริษัท Playtime แขนนี่เหรอ นี่ไงแขน แขนเอามาใส่ที่ไหล่อย่างนี้ แล้วก็นัด แล้วก็รัดให้แน่น รัดให้แน่น แล้วเราสามารถจับสิ่งของได้ ใช่ไหม ยืด แล้วก็จับสิ่งของ ยืดมา จับแตะอะไรก็ได้ ยืดแตะสิ่งของได้ โอเค แต่ผมไม่เข้าใจทำไมเวลามันเร่งเร็วเหลือเกิน โอเค เราสามารถดึงหัวเข้ามาได้ <laughs> คนบ้าอะไรเดี๋ยวดึงหัวเข้ามาได้ด้วย อ๋อ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ ขอบคุณ Thanks for watching. Thank you. มา มา เปิด เปิดดิ เปิด เอามา นี่ไง เฮ้ย นี่ไง ได้แล้ว ได้มาแล้ว อะไรเนี่ย แคทบี มาทำอะไรเนี่ย เอ้า ดึง มา นี่ มานี่เลย แคทบี แคทบี ไปด้วยกัน เอ้า ไป ไปด้วยไม่ได้ นี่ไง ประตูสีน้ำเงิน อุ้ย น่ากลัว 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 โอ้ สแกนอย่างนี้ โอเค เราต้องรอโหลด มันต้องมีรอโหลดอย่างนี้ด้วยเหรอ ทำไมเวลามันไปเร็วอย่างนี้ โอเค บริษัท Poppy Playtime พร้อมให้บริการนะครับ ไปดิ โอเค แปะ เฮ้ย ฮักกี้ ฮักกี้ High five High five นี่แน่ นี่แน่ ดูสิ กุญแจมันมาจากไหน มา ฮักกี้เอามา ฮักกี้เอามาแล้ว ไป เข้าไป เอาไฟฟ้าแรงสูง ตู้นี้เหรอ ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง มาปุ๊บ แล้วก็ แตะอันนี้ แล้วก็แขนถึงด้วยเหรอ แตะอันนี้ โอเค แล้วก็ เอาแค่นี้ได้แล้วเหรอ น่าได้แล้วแค่นี้ทำไมมันง่ายเหลือเกิน ง่ายมาก เกม Poppy Playtime ง่ายขนาดนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มือ ฮักกี้ high five อ้าว high five ไม่ทัน ปึ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวตัดไปเลย โอเค ในที่สุดก็ดาวน์โหลดเสร็จ ไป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  เปิดประตู เปิดประตู เปิดออกดู นี่ไง ฮักกี้วอกกี้ที่คุ้นเคย นี่แหละคือฮักกี้วอกกี้อะไรเนี่ย อ๋อ เราสามารถเก็บได้ ต้องหา หา หา นี่ไงสีเหลือง สีเหลือง ตึ๊บ ปั๊บ เราต้องดึงจากอันนี้ใช่ไหมปึ๊บ แล้วก็ ดึงแค่นี้แหละ <laughs> มันก็เดินง่ายอยู่ไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนอีกนะ อยู่ไหน นี่ไง สีเขียว สีเขียวเหลือสีแดงสินะ สีแดงเจ้าอยู่ไหน สีแดงเอ้ย สีแดง เจ้าสีแดงในกรงทอง มีฮักกี้ไหม เฮ้ย ฮักกี้ ฮักกี้แล้วนั่นนะ ฮักกี้ใช่ไหมนั่นนะ สีแดงอยู่ไหน เจ้าสีแดงในกรงทอง สีแดง อันนี้เปิดได้ไหมอ๋อ มันห้องเดิม เจ้านก เจ้านก เอ๋ยในกรงทอง ฉันมองหาเจ้าไม่เห็น มาตัดไปเลย โอเค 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 มาดูฮักกี้กันหน่อย ฮักกี้ คิดซี่ เมสซี่ อะไรก็ไม่รู้เอา พอแตะปุ๊บมัน เนี่ย มา โอเค 4 อันมันคืออะไรนี่ เลื่อนมา เลื่อนมาเลย เลื่อน มันคืออะไร คืออะไร คืออะไร อะไรอ่ะ มือสีแดงใช่ไหม เลื่อนมาเร็วๆ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน นี่ มือสีแดง นี่ล่ะ นี่ไง ได้ละ มือสีแดง ปึ๊บ แล้วก็สีแดง แค่เนี้ย ปริศนายากตรงไหน แค่เนี้ยปริศนายากตรงไหน เอาปากกามาวง อะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรนี่ ขึ้นทางนี้เหรอ ไม่ใช่ ห้ามคนเข้า อันนี้อ่ะ อันนี้ก็ขึ้นไม่ได้ ทางข้างหลัง เอาเลยทางข้างหลังขึ้นได้ แล้ว อ๋อ แต่อันนี้ ปึ๊บ แล้วก็ แต่อันนี้ ใช่ไหม เออ แล้วก็ ชับชับชับ เออ พอชับชับชับแล้ว มีอะไรต่อ ชับเข้าไป ไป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  มีอะไรน่าสนใจอีกไหม ฮะ มีอะไรน่าสนใจอีกไหม มีอะไรน่าวายสนใจอีกไหม มีอะไรตุ๊กตาแคทบีเหรอ มีอะไรน่าสนใจอีกไหม อยากรู้ตุ๊กตาแคทบีใช่ไหมนั่นเนี่ย แคทบี ชิ้นส่วนแคทบี เอาค่อยๆไหลมา เราไม่สามารถขึ้นไปได้เหรอ โธ่ใจร้าย เราต้องแก้ปริศนาข้างบนอีกเหรอ โอเค ทางไหนอ่ะ ป๊อปปี้เพลย์ไทม์อะไอ้ป๊อปปี้อ่ะ ป๊อปปี้กระจอกเกิน ป๊อปปี้เพลย์ไทม์ไร้สาระ อุ้ย ต้องดึง ดึง อ่ะ ดึง โอเค ไม่มี achievement เหมือนในคอมเหรอ โถไม่มี achievement อะ เสียดาย โอเค ไขปริศนากันเถอะ โอเค แล้วก็เราก็ต้อง ชึบชับชับชับอย่างนี้ เราก็ เดี๋ยวเสาไฟอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ มาแล้วเราก็ค่อยๆไต่ตรงนี้ ไม่ต้องเสียเวลาให้มันดึง แตะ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  แตะ โอ้ แตะได้แล้ว โอเค มา แล้วก็เริ่มต้น สายไฟมันกำลังมาปึ๊บ ก็ กด กด เอา เอา กดทำไมไม่ได้ อ๋อ กดได้แล้ว โอเค มาดึง ดึง เอา ดึงดิ โอเค แล้วก็ ปึ๊บ เอา ดึงอันนี้ การผลิตตุ๊กตา ตัดไปเลย โอเค โอเคนะ ขอร้องเถอะตอนไหนมันจะเปิดได้ เครื่องนี้มันก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรของแก อะไรของแก สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย